ไปดูเหตุการณ์ช่วงกลางดึกที่ผ่านมาที่วัดพระธรรมกายกันค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อตอนสักประมาณ 5 ทุ่มที่ผ่านมาในระหว่างที่เจ้าหน้าที่ทหารเขาก็กำลังตั้งแคมป์ตรวจพื้นที่บริเวณโดยรอบของวัดพระธรรมกายจู่ๆมีรถคันหนึ่งขับเข้ามาค่ะ แล้วลักษณะคือมีท่าทีพิรุธเจ้าหน้าที่ก็เลยไปขอตรวจค้น ทราบในเวลาต่อมาว่าคนขับรถคันนี้ คือพลตำรวจตรีรุ่งโรจน์เพกนันปัจจุบันท่านอายุ 73 ปีแล้วนะคะเป็นอดีตผู้บังคับการตำรวจภูธรพระนครศรีอยุธยาตรวจค้นในรถมีมีดพก 3 เล่มมีเสื้อเกราะคำว่าโปลิส 2 ตัวแล้วก็มีกระดาษโปสเตอร์เขียนคำว่านายอนวัฒน์ธนเจริญนัทวีรบุรุษชาวพุทธนายอนวัฒน์นี่ก็คือคุณลุงอายุ 64 ที่ปีนขึ้นไปที่เสาส่งสัญญาณแล้วก็มีการผูกคอตายเรียกร้องให้ยกเลิกมาตรา
ครับ
44 นี่แหละค่ะป้ายในรถที่พบในรถของพลตำรวจตรีรุ่งโรจน์เนี่ยมีป้ายอันนี้เขียนอยู่ด้วยเนี่ยนะคะนายอนวัฒน์ วีรบุรุษชาวพุทธ
ครับซึ่งเรื่องนี้เจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยก็ตรวจสอบอย่างที่บอกไปนะครับว่าเอ๊ะแปลกๆรถคันนี้ขับเข้ามามีท่าทีพิรุธมาขอตรวจก็พบของกลางดังกล่าวทางด้านพลตำรวจตรีรุ่งโรจน์สังคณคานะครับซึ่งเป็นผบ.ร.2003เนี่ยบอกว่า ทางพลตำรวจตรีรุ่งโรจน์ทางผู้ที่ถูกควบคุมเนี่ยนะครับบอกว่าขับรถจากตลาดกลางคลองหลวงเพื่อจะกลับบ้านที่รามคำแหงแต่ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเห็นว่าไม่ใช่เส้นทางที่รถจะวิ่งเข้ามาได้รวมทั้งรถคันนี้แปลกๆเพราะว่ามีสติ๊กเกอร์ของวัดพระธรรมกายก็เลยขอตรวจข้างในพอตรวจก็เจอหลักฐานอย่างที่บอกไปครับ
ก็นำตัวไปสอบสวนที่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาค 1นะคะ ลองฟังเสียงเจ้าหน้าที่ทหารกันดูค่ะ
อยู่ในห้องโดยสารใช่ไหมอยู่ในห้องโดยสารนะครับ
อืม
พวกจะมีเสื้อเกราะมีมีดปลายแหลม3 เล่ม
แล้วเขาได้บอกไหม ว่าเข้ามาเนี่ย
ไม่ได้บอกครับ ก็คือเขาบอกว่าเขาบอกว่าเขาหลงทางเข้ามาแค่นั้นแหละครับ
อ๋อ
ซึ่งจากการสอบถามขั้นต้นเนี่ยเขาบอกว่าจะเดินทางกลับบ้านที่รามคำแหง แต่เส้นทางที่หลงเข้ามาเนี่ยมันไม่ใช่เส้นทางหลักแล้วก็ไม่น่าจะใช่เส้นทางที่เขาจะกลับบ้าน ก็เลยค่อนข้างจะมีพิรุธก็เลยขอตรวจค้นแล้วก็เจออุปกรณ์ดังกล่าวครับ
นี่ทหารก็ประสานไปยัง DSI แล้วก็ประสานไปยังตำรวจโรงพักคลองหลวงนะคะตอนนี้นำตัวไปสอบสวนที่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาค 1ค่ะ
ครับเบื้องต้นก็ยังไม่ทราบนะครับว่าอดีตผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพลตำรวจตรีรุ่งโรจน์ท่านนี้เนี่ยมีเจตนาอย่างไรครับ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อช่วง 5 ทุ่มที่ผ่านมานี้เองนะคะตอนนี้สิ่งที่เจ้าหน้าที่เขาเป็นกังวลก็คือเรื่องของมือที่3เนี่ยแหละค่ะเพราะฉะนั้นก็ตรวจเข้มเลยนะคะ
ครับ
ส่วนความคืบหน้าประเด็นเรื่องของวัดพระธรรมกายอื่นๆไม่ว่าจะเป็นกรณีการเสียชีวิตของคุณลุงอนวัฒน์ที่ผูกคอตัวเองเรียกร้องให้รัฐบาลยกเลิกมาตรา 44 ก็มีความเคลื่อนไหวจากทั้งฝั่งของวัดพระธรรมกายแล้วก็ฝั่งของเจ้าหน้าที่นะคะ ทางฝั่งวัดพระธรรมกายก็ยืนยันว่าวัดไม่ได้มีส่วนรู้เห็นกับเหตุการณ์ที่คุณลุงทำอย่างนั้นขณะที่ทางฝั่งเจ้าหน้าที่เองก็แสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็ยืนยันว่าต้องบังคับใช้มาตรา 44 ต่อไปเพราะว่ายังไม่ได้ตัวผู้ต้องหาค่ะเดี๋ยวความคืบหน้าในส่วนต่างๆเราจะติดตามกันในช่วงต่อไปนะคะเมื่อวานนี้เนี่ยมีกรณีขึ้นป้ายผ้า We Need Food ด้วย
ครับ
สำหรับวัดพระธรรมกายค่ะก็ตีความได้ว่าในวัดพระธรรมกายขาดแคลนเสบียงอาหารหรือไม่นะคะมีการเอาป้ายผ้าไปขึ้นเอาไว้เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆเราติดตามกันค่ะ
อืม